รัฐวัฒน์จัดให้
ฟรีนเบคจ๋าวันนี้นะเปิดนะคะ งานแบบเล็กกับEVEANDBOY
ค่ะ
เป็นบ้างเอ่ยจ๊ะ
ดีใจค่ะดีใจเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้งเพราะว่าตอนครั้งก่อนเบกกี้มาคนเดียวใช่ก็อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ได้การต้อนรับแบบว่าเนาะน่ารักค่ะ
น่ารัก
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับที่เปิดตัววันนี้
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นอบอุ่นตลอดเลยค่ะได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยคือเราก็แบบโอ้ทุกคนเหนื่อยหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเราก็เจอกันแล้วก็คือเราเจอกันบ่อยมากช่วงนี้ก็
จ้ะ
Yes
เป็นกำลังใจเหมือนกันนะคะสู้ๆสู้ๆเหมือนกันนะคะ
เห็นบนเวทีมี moment หวานด้วยก็แบบมาช่วยกันปาดขนตา
มี moment หวานด้วย
อ๋อใช่ของเขาใช้ดีจริงๆค่ะ
ใช่ใช่
ลอง ต้องลองกันคนละสักหนึ่งสองแบบหนึ่งหรือสองอัน
ยังไงขนตาเด้ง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 ยา
น้ำตาเด้ง
ถึงคิ้วเลย
จ้ะ มี trick หรือเคล็ดลับอะไรอย่างนี้ไหมเกี่ยวกับการ
เออจริงๆมาสคาราตัวนี้มันจะช่วยบำรุงทำให้
อะไรอย่างนี้ลูก
อือหือ
ขนตาแข็งแรงอยู่แล้วแบบว่าถ้าสมมติว่ายิ่งเราไปดัดไปแบบใช้เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
หรือโดนความร้อนอะไรเงี้ยมันจะ
อาใช
weak ค่ะ
่ ก็ต้องบำรุงทั้งก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าทาได้ทุกตอนเลยค่ะ
ให้ฝากหน่อยผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ
อาฝาก Intuit ด้วยนะคะก็สามารถซื้อได้ที่EVEANDBOY
ใช่ค่ะ
มีโปรราคาดีๆเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะฝาก Pro Lash Mascara and Base นะค่ะ
ใช แล้วก็มี product อื่นๆด้วยที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ช่วงนี้ออกงานกันทุกวันเลย
งานคู่อีกแล้ว
ทุกวันเลย
เห็นไหมเออ
ทุกวันจริง
จ้ะ
แต่สนุกเนาะสนุกทุกครั้งค่ะ
ใช่ มีความสุขค่ะได้เจอกันแล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับ
Everyone
Yes แบบว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดเนาะ
ที่จริงนะตอนนี้จนถึงประมาณช่วงไหนที่งานคิวงานเราจะมีต่อเนื่องกันตลอดทุกวันไหมครับ
จริงๆก็ช่วงนี้นะคะ
จริงๆมันก็เป็นประมาณนี้มา
Yep
ค่อนข้างอันนี้เนาะแบบ
มันจะเป็นแบบ everyday อาจจะแบบมากกว่า1งานอะไรอย่างงี้ค่ะ
Yeah ใช่ค่ะ
ก็เป็นมาสักพักแล้วใช่ค่ะ
เป็นมาสักพัก
จริงๆรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมอะเพราะว่าแต่ละคนค่อนข้างแบบงานยุ่งเหมือนแบบงานต่อกันเลยเหมือนงานนี้เสร็จต้องไปงานนู้นเลยต้องไป
อ๋อจริงๆมีบ้างค่ะแต่ว่าก็พยายามแบบ
มาอีก
ใช่
โฮให้ได้
ใช่หนูว่าเราก็เหนื่อยแต่หนูว่าทุกคนก็น่าจะเหนื่อยกว่าเราอีกค่ะก็เลยแบบเราก็เจอทุกคนก็สู้สู้ไปด้วยกันค่ะ
อืม
แต่ออกงานทุกครั้งก็แฟนคลับเหนียวแน่นเมื่อวานอย่างเมื่อคืนก็แบบโอ้โหแฟนคลับมารวมตัวกัน
เราเล่นตลอด
ใช่เมื่อ
เพียบเลย
เยอะ <chuckles>
คืนแล้วมันดึกด้วยเนาะแต่ก็ยังรอกัน
ใช่ดึกมาก ทุกคนน่ารักมากเลย
อืม เวลาออกงานเยอะๆติดกันเราพลังอะไรมาจากไหน
เอามาจากแฟนคลับเลยค่ะใช่
ใช่ ค่ะใช่
คือในแต่ละวันที่หนูจะตื่นขึ้นมาหนูก็จะแบบว่าโอเคไปมีคนรอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่
เรารับรู้ได้อะผ่านการแบบเล่น
อืม
Social ต่างๆที่แบบว่าทุกคนแบบ Good morning เรา
ใช่
Good night เราทุกวันมันก็
วันไหนมันแบบอาจจะไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นหรือตื่นมาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเราไม่ได้รู้สึก
มีแรง
like เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรารู้ว่าเออ ทุกคนรอเจอเราอยู่นะเราก็จะ สู้เนาะใช่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ อยากแบบอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขในการที่แบบมาเจอเราเพราะว่าบางครั้งบางวันมันก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นวันที่ดีของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจแล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราก็อยู่ข้างๆเสมอค่ะ
ใช่ อืม ใช่จะส่งพลังบวกให้เยอะๆนะคะ
ตอนนี้ก็ฟรีนเบคก็ครองเทรนด์ทวิตทุกวันเลย
อ่า
<laughs>
เทรนตลอด
เออใช่เพราะว่าทุกคนที่อยู่หน้าจอก็ช่วยเราเนาะแบบว่า
ใช่พี่ๆเขาจะคอยปั่นเทรนกัน
Yes น่ารักมาก
อ่ะพูดถึงผลงานหน่อยอะอย่างฟรีนปล่อย
ค่ะ
MV ออกมา
อ๋อใช่ๆ
พูดถึง MV ตัวนี้หน่อยค่ะ
โอ้วันนั้นก็ร้องไห้ทั้งวันค่ะแบบว่าอยู่ใน mood ที่แบบ เศร้าๆ down ๆใช่แต่ว่าพอ MV ออกมาแล้วก็รู้สึกว่า สวยนะใช่แบบว่าเต็มที่มากวันนั้นทั้งร้องไห้ลงน้ำ
สว ย อืม
แล้วก็ถ่ายกับ Green Screen ครั้งแรกเราก็ต้องแบบเหมือน image จินตนาการเอาเอง
สนุกไหมสนุกไหมสนุก
ใช่ว่าแบบเออโอเคผีเสื้อกำลังจะลอยไป <chuckles> ลูกโป่งกำลังจะปลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะฝากด้วยนะคะ MV
เบกกี้ดูแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนั้นจริงๆหนูก็ไปหาพี่บินในวันนั้น่ใช่ต้อง
ใช เพราะว่า แต่งหน้า
ไปแต่งหน้าเตรียมตัวใช่ค่ะหนูก็เจอพี่ฟรีนตอนนั้นในลุคผมสั้น
<chuckles> ผมสั้น
แซวไม่หยุดเลย
เป็นอีก story หนึ่งที่แบบว่าทุกคนอาจ่จะต้องตีความหมายว่าเออผมสั้นทำไมตัดผมทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่างาน
ใช Yeah
art เยอะมาก
ใช่งานอาร์ตแล้วสวยมากไปดูได้กันนะคะ
อ่ะแล้วเบกกี้ล่ะคะหนังกำลังจะเข้าแล้ว
ค่ะใช่อีกไม่กี่วันนะคะจะได้เจอนโมแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆค่ะเพราะว่าตอนจบไม่มีนักแสดงคนไหนรู้เลยค่ะแล้วก็อยากรู้มากๆว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เบกกี้จะมีแฟนแฟนแบบ fan meeting กับแฟนคลับไหมใน
อาใช่ค่ะวันที่2ค่ะจะเป็นการเหมา ลงดูกับแฟนคลับค่ะก็จะมีการพูดคุยดูด้วยกันก็จะมีหนูอยู่ในนั้นใช่แล้วก็เหมือนจะกดบัตร25มั้งคะถ้าจำไม่ผิดก็คือพรุ่งนี้
อันนี้ขายยังไงคะกี่ใบกี่แฟนคลับกี่คนที่เข้าไปดูกับเบกกี้
เหมือนจะเป็นสยามภาวลัยก็ประมาณกี่ที่นั่งนะประมาณ
พันน่ะพันพันสองพันได้
พันพันอัปค่ะใช่
ใช่
จริงๆนอกจากดูหนังมันจะมีความพิเศษอะไรอีกไหม
มีกิจกรรมอะไรด้วยไหม
มีหนูอยู่ในนั้น <chuckles> มีหนูจะเข้าไปแบบ
อ๋อ
Hello มี High Touch มีคุยกันใช่มีอาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษใครสักคนเข้ามาคุยว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่า
แขกคนนั้นจะเป็นใครไหมใช่แค่ตัวเรานะตอนนี้ไหมครับ
ทุกคนน่าจะรู้จักค่ะทุกคนน่าจะรู้จัก
เออ
พี่เหรอ อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
เอา
บอกไม่ได้ยัง spoil ไม่ได้ใช่ไหม
ตอบไม่ได้น้องเออ
อ๋อหนูถามเพราะว่าหนูก็ไม่รู้
<chuckles>
<chuckles>
ที่ไม่ฟรีนที่เราแบบว่าเออตั้งใจแบบว่าจะไปดูกับน้องหรือเหมาโรงอะไรดูกันอย่างเงี้ยมันมี
อ๋อจริงๆจริงๆตั้งใจอยู่แล้วค่ะตั้งใจจะไปให้กำลังใจเขาอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเป็นวันไหนเพราะว่าหนูก็ไม่ได้บอกน้องเหมือนกัน
อัปเดต เออ
อ้าว <chuckles>
เออ
ก็แสดงว่าน้องก็ต้องได้ดูหลายรอบ
Yes เพราะว่าน้องน่าจะเซอร์ไพรส์อยู่ เพราะว่าไม่ได้คุยกันเลยว่าแบบโอเคพี่จะไปวันนี้นะเวลานี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม วันไหน เดี๋ยวรอดูว่าพี่ฟรีนจะมาตอนไหนแต่มันก็คงไม่มีไม่กี่วันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องบินแล้ว
เขาไม่ได้บอก
เออ
อ่าโอเคค่ะ
อัปเดตงานคู่หน่อยที่บอกว่าเป็นแบบหนัง
หนังอ๋อที่เพิ่งถ่าย Pilot ไปใช่ไหมคะก็คือเป็นโปรเจกต์
อา
Uranus ค่ะใช่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะแบบ
Yes
พูดถึงตัวละครสองตัวที่ค่อนข้างจะซับซ้อนcomplicate นิดนึงใช่
อือฮึ
เออ
พูดเยอะไม่ได้โป๊ะตลอด
<laughs>
คือตอนนี้มันคืบหน้าอะไรไปที่เราพอจะพูดได้มันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตอนนี้
หลายๆ age group
เออ
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วมั้งเรียกว่าถ่ายเสร็จแล้ว Pilot ใช่ค่ะ
Pilot เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ก็ต้องรอดูว่ามันจะ on ตอนไหนค่ะเพราะว่า หนูก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนกัน
น่า จะ coming soon ค่ะ
โอเคเป็น soon ที่ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
เป็นอีกผลหนึ่งผลงานคู่ของ
ใช
ใช
เราที่แบบ
่ใช่
่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยาก ติดตามอยากดูอะไรอย่างเงี้ยอืม
Yes พลิกบทบาทเลยค่ะภาพสวยมาก
ภาพสวยมาก
มันจะไป on ที่อื่นด้วยไหมคะนอกจากแบบที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไทย มี
น่าจะน่าจะมีมั้งคะแต่ว่าต้องรอติดตามค่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
เรียกว่าจะเป็นผลงานด้านการแสดงแบบ go inter ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ ใช่ไหมประมาณนั้น
Yes ประมาณนั้นค่ะ
เออ <laughs> ติดตามเอง
อ่ะโอเคงั้นฝากหน่อยค่ะผลงาน
เออ อ่ะ ฝาก
อ๋อก็ตอนนี้ฝาก
ค่ะ
LL ละกันใกล้เคียงสุด
อาโอเค Yes แล้วก็ฝาก MV พี่ฟรีนด้วยไปดูกันเยอะๆปั่นให้ถึง1
ๆอ๋อโอเคค่ะ
ล้านเลย
โอเคค่ะ <chuckles>
โอเค
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะฟรี่นเบคกี้เนาะก็
ใช ค่ะ
จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ค่ะใน
ตัวเองเรื่อยๆค่ะเติบโตด้วยกันนะคะ
Yes ในทุกๆผลงานเลยค่ะ
โอเคขอบคุณฟรีนเบคกับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ลูกขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ับ
วิดีโอ